สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดียครับมื้อนี้ อันเพิ่งกลับมาจากแลนแก็บนะครับเพิ่งกลับมาจากแลนแก็บ บัดที่นี้ น้องชายมาดามหน่อยนะครับหน้าผมนี่แหละ นะครับเพิ่นเอิ้น มาลาบไก่ว่าซั่น นะครับทางผ่านเป็นบ้านอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับประมาณโลหนึ่ง2โลนี่แหละ นะครับเพิ่นเอิ้นมาลาบไก่นะครับ ก็เลยแวะเลยนะครับเพราะบ่ทันได้กลับฮอดบ้านก็เลยแวะมาเลย นะครับมาลาบไก่เบิ่ง ไปพาพี่น้องไปลาบไก่ไปเบิ่งเพิ่นน้องไส้มาดามหน่อยนะครับผมเพิ่นซื้อน้ำเสียงตัว นะโอเคครับไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับได้
นี่ก็ในครัวครับ อันนี้ก็ หน้าผมครับน้องไส้มาดามหน่อย เพิ่นกำลัง คั่วไก่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไก่มาตัวละพันเพิ่นว่า
แท้
โอ้มันไก่ตีแผ่ดอกนี่
ของแท้ตรงเนี้ยนี่
นะครับกำลังซอยกันอยู่ครับ
เดี๋ยวเราก็มีตังค์
เอิ้นบ่าวเจมมานำนะครับผมบ่าวเจมก็เพิ่งเลิกงานก็มาแวะ มาครัว หยาบอยู่บ่นี่
บ่
บ่หยาบดอกเนาะบ่แม่นไก่บ้านเนาะ
บ่ซั่นเป็นไก่เฒ่า
เวที
มันบ่แม่นไก่เฒ่า
มันไก่เฒ่า
กำลังแซ่บ แม่นแท้ใส่นี่เข้าไปนี่
โอ้ยพูดแล้ว
แห้งแซ่บครับ
เกี่ยวอยู่แซ่
จวดหลายจวดหลาย
โอเคครับอันนี้เพิ่นก็
น้ำลำไย โอ้ยห่วย
โมเมนโอ้ยเนาะ
โอ้ยมันลง
มันเนื้อนี่บ่สิได้ซอยจุไหม คันเนื้อนี่มันเฮ็ดแจ่วมาข้างเคียงแล้วนี่ <laughs> เนาะ อ่ะเพิ่นกำลังซอยอยู่ครับตอนนี้
เฮ็ดไปน้ำกินไปน้ำเด้อนี่พี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าหันโมเมนต์นั่นดิบเด้อนี่สุกสุก
อันนี้ยังนั่น ยังนั่น
ตัวนี้เนื้อนี่แจ่วฮ้อน
อ๋อ แจ่วฮ้อน มีแจ่วฮ้อนไว้นำ
แจ่วฮ้อนตัวนี้ ยาบำรุงเลือด
อันนี้เพิ่นกำลังต้มครับ กำลังต้มคือบ่คนใส่ต้มใส่น้ำครับ
ว่าเยี่ยมมันอะไรแล้วนะ
อันนี้ก็ต้มครับ ต้มใส่ บักขาม มาเด้อพี่น้องบัดนี้ต้มมีต้มมีลาบ ถาเบิ่งจะข้าวพุ่นละครับจังสิแล้วนะครับผม ไก่กำลังคั่วอยู่ จักหน่อยครับ
มีเสียงความ
สมัครได้บัดนี้ พุ่นแล้ว <laughs> สวงมันว่า
โอ้ยจวดหลาย
สวงมาซั่น
เอาแบบบังไฟขึ้นดู แน่นอนแน่นอนมือกุกแน่นอนหลาย
อันนี้ก็ <laughs> เพิ่นคือเซ่แล้ววะจี
เอาบอยของกู
พวกว่าคือเซ่แล้ววะ
ไว้มือกุกบ่ได้ว่าพวกกล้วยมือกุกเนี่ย
พวกว่า
มือซิม
อ๋อ ชิมกันได้เป็นเนาะ
คันว่านอดเลยข้าวกับใส่จักหน้อย
ตัวไหนหมดเลย
นี่ลาบ
ครับ
เอาพอดีแล้ว
พอดี
อันนี้ต้มเด้อ
บักลาเต้รัวรัวปานกูรัว
โอ้ยใส่ผักเข้าไป
สมพอดี
หอม
เบิ่งลาบพี่น้อง
สดใส่ผักหอมหอมพริกไทยบาดนี้
เออพวกว่าสองคนสามคนมันเอาชวนกันไป
เอาคือบ่ใส่เดือดคือบ่ใส่เต็งหึง
คนเดียวใส่เด้อนี่คือ
มันสิบ่สุกง่ายเลย
มาบัดนี้
นี่นี่ใส่
มาเด้อพี่น้อง
เอาขึ้นใจฮะ
อันนี้
ต้นหอมเบิดมันบ่แจม
พอดี
แล้ว
เบิดแล้วซื้อมาโหลดง่าย
กำลังสิใส่หั่นผักซอยใส่อีกจักหน่อย
ใส่ต้มไหมเนี่ย ใส่เลยอยู่ป่ะผักใส่ต้ม
ใส่หลดใส่หลด
ใส่ได้ถุง
ฮะ
ต้มมันเปื่อย
ใส่เบบ่หูเลย
ต้มมาลาไปแล้ว
ต้มบ่ให้เปื่อยดอก
เอาต้มให้เราอยู่บ่
เอาให้เราหัวแนวให้เราไปสวดเนี่ย ต้ม หน่อย แกงไปสวด แล้วต้มลองคอเราจังหน่อย
เดือดสุกแล้วบ่
เอาเดือดให้เรา
เดือดอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยนี่คือเสียผู้สาวไหมคือน้ำมันสู
หนักกว่าหมอยอีกกูยังบ่มีอยู่ เออ
ไอ้เดียวนี่
ตัวซามูซูกูยังดีลูกแก้วอยู่เลย
มันมีหมองเหี่ยวออกนะ
หนาหนาวจีหาเห็นมาสั่งมันควัดอยู่ก่อน
เอาแนวแล้วไปดึงออก เออ ครับผมลาบกระซุกแล้ว ต้มกำลัง
ตักไว้ให้ แปรน้ำทุกวันที่
นี่หยัง
เห็นมันนะผม
ตักแล้วตักแล้วพี่น้อง
ยังคอยเอาจากหวานมันคือ
นี่ยังอะไร
ตักแล้วไปเตรียมตัวกินข้าวกันครับ
เบิดแล้ว
อ้าวบอกแน่น่ะ
อืม
แน่นอนเหรอวะ
เอาไปแม่
เตรียมตัวกินข้าวกันครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง
เอาที่เหลือนี่
ต้มไก่ตีลาบไก่ตีครับ อันนี้ร้านหน่อย
นี่ละเป็นแท่งกับนี่ละเป็นแท่ง
นี่แหละครับ อาหารรู้แล้วของชาวอีสาน เหลืองแนวหนึ่งพันกินอยู่ไข่มดแดง มันบ่แม่นหนามันบ่หนานี่ก็สิ ขุดกับปูขวดเกียดทรายได้บัดนี้
เดี๋ยวมื้ออื่นป่นกระปู มื้อนี้กินลาบไก่มื้ออื่นกินป่นกระปู
เอาคือว่ากินตีนเหมือนกัน
กินก็กินมื้ออื่น
ตีนตัวนี้ล่ะบ่แม่นตีนไหมเด้ โอเคครับ สวัสดีครับผม